สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 ครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ในวันนี้จะมีลักษณะของร่องมรสุมนะครับ ที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมานะครับ ตอนบนของภาคเหนือ แล้วก็ประเทศลาวประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับ ในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าก็จะมีพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะทางด้านตอนกลางๆนะครับ รวมถึงทางด้านจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ แล้วก็ร้อยเอ็ดยโสธรแล้วก็มุกดาหารที่มีเมฆปกคลุมค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็บริเวณจังหวัดศรีสะเกษอำนาจเจริญอุบลราชธานีก็จะมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับ สำหรับในส่วนของการคาดหมายในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60%ของพื้นที่นะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้ 24-27 องศาเซลเซียส ครับก็ในวันนี้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสของการเกิดฝนฟ้าคะนองที่ค่อนข้างมากอยู่นะครับ ก็ฝนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเริ่มตกในช่วงตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ก็อยากจะให้ พื้นที่ที่มีเสี่ยงภัยในเรื่องของฝนตกสะสมนะครับ รวมไปถึงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับการรายงานในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ติดตามต่อในช่วงบ่าย สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน